โอเค อ่ะ เมื่อเย็นวันนี้เนาะก็ได้มีไลฟ์ อัปเดตนะครับ ข้อมูลของ Shadowverse Worlds Beyond นะครับ ซึ่ง ก็เป็นไลฟ์ที่มีข้อมูลใหม่ๆของ Shadowverse Worlds Beyond เยอะมากๆเลยนะ คลิปนี้ก็เลยจะมาสรุปให้ดูกันนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือ วัน ออกนะครับ วันที่เกมจะเปิดให้เล่นกัน นะครับ ก็ได้ประกาศออกมาแล้ว ก็คือเกมจะเปิดให้เล่นในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2025 ปีนี้ นะครับ ก็รอกันอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับผมก็ตามที่เขาบอกอะว่าเป็นสปริงนะครับ ก็เดือนสุดท้ายของสปริงเลย ตามนั้นครับ ก็รอเล่นกันได้เลยนะครับ คราวนี้ไม่เลื่อนแล้วนะครับ เกมก็ น่าจะได้เล่นกันแน่นอนครับผม เรื่องแรกอันนี้ครับ แล้วก็ข้อมูลต่อไปครับ ก็คือ <coughs> ในเกม Shadowverse Worlds Beyond เนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่า Shadowverse Park ด้วยนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นที่ที่ตัวละครอวตารของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยสามารถมาพบปะ กันได้แล้วก็เล่นการ์ดกันได้ครับผม แต่ว่า เขาบอกว่าไอการพัฒนามินิเกมอื่นๆ เช่นการตกปลา การเล่นมาจอง และการลง dungeon ต่างๆ เนี่ยเขาพักการพัฒนาตรงนี้ไว้ก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่ ให้ตัวอวตาร มาพูดคุยกัน แล้วก็มาท้าเล่นการ์ดกันเฉยๆ อะไรอย่างนี้ ตัวอวตารก็สามารถที่จะแต่งตัว จากเครื่องแต่งกายของตัวละครในเกมได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อมูลตรงนี้เนี่ย ในไลฟ์ผมพูดคลาดเคลื่อนไปก็ขออภัยด้วยนะครับ สรุปก็คือให้พวกมินิเกมต่างๆเนี่ยมาจองตกปลา dungeon เนี่ยเขาพักการพัฒนาไว้ก่อนนะ เหมือนเขาไม่ได้บอกว่า เหมือนเขาไม่ได้บอก ชัดเจนว่าเป็นการยกเลิกไปเลยก็ไม่รู้นะ อนาคตอาจจะมีก็ได้แต่ก็นั่นแหละมันไม่ใช่ส่วนที่ พูดตรงๆคือมันไม่ใช่ส่วนที่ผมสนใจอยู่แล้วในเกมนี้นะครับ ผมก็แค่อยากจะเล่นเกมการ์ดอะอยากจะเล่น Shadowverse แค่นั้นแหละครับ ครับผม อือฮึ <coughs> ตามนี้ครับ <coughs> ข้อมูลต่อมาครับก็คือเรื่องของ mechanic ใหม่ๆนะครับ ใน Shadowverse Worlds Beyond นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจาก Shadowverse ภาคเก่าบ้างนะครับ mechanic แรกครับ ซึ่งเป็น mechanic ชูโรงเลยนะ ที่มา เขาบอกตั้งแต่ trailer แรกของ Shadowverse Worlds Beyond และว่าจะมี mechanic นี้นะครับ ก็คือ Super Evolution ครับผม ในการเล่น Shadowverse เนี่ย มันจะมี Evolution Point ใช่ไหมครับ Shadowverse ภาคเก่าเนี่ยมันมี Evo อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Shadowverse Worlds Beyond จะมี Super Evo ด้วยนะครับ Super Evolution ครับผม ซึ่งแยกกันนะ Super Evolution Point ก็สีส้มตรงนี้นะครับ และ Super Evolution Point นะครับ ก็คือสีม่วงตรงนี้นะครับครับผม จาก turn ที่ 6 ของผู้เล่นที่เริ่มหลังขึ้นไปนะครับ ผู้เล่นก็จะสามารถ Super Evo ได้ โดยการใช้ Super Evolution Point ครับผม Follower ทุกตัวสามารถ Super Evo ได้หมดนะครับ นี่แล้วก็เวลา Super Evo ก็จะเป็นรูปสวยๆ แบบนี้ เป็นกรอบสวยๆ แบบนี้ครับผม และ Super Evo แล้วมันจะเกิดยังไงขึ้นนะครับ เมื่อ follower Super Evo นะครับ follower ตัวนั้นจะได้รับ stat บวก3บวก3ครับผม follower ตัวนั้นก็จะได้ rush และจะไม่สามารถถูกทำลาย และจะไม่รับ damage ด้วย <coughs> จะไม่ถูกทำลายโดยความสามารถและจะไม่รับ damage ด้วยในระหว่าง turn เราครับ <coughs> ก็คือในระหว่าง turn ที่เรา Super Evo นั่นแหละเนาะแล้วก็ถ้าเรา Super Evo แล้ว พอมันมี Rush แล้วไปโจมตี follower อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ถ้ามันตายนะครับ มันจะกระเด็นใส่หน้า leader อีกฝั่ง แล้วก็จะดีลหนึ่งใส่หน้าเขา อันนี้ฮาดีว่ะ เออ <laughs> นะครับ แล้วก็ถ้ามี effect Super Evo ก็ทำด้วย และถ้ามี Effect Evo ก็ทำด้วย เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเรา Super Evo เนี่ย เราจะ activate ทั้ง Effect Evo และ Effect Super Evo ครับผม นี่สมมติยกตัวอย่างอันนี้เนาะ Evo Heal 2 ใส่หน้าเรา Super Evo Heal 4 ใส่หน้าเรา เพราะฉะนั้นพอเรา Super Evo ปุ๊บ ก็จะ Heal 6 เลย โอ้โห อย่างโหดนะครับ เพราะฉะนั้น Super Evo เลยเป็นอะไรที่น่าจะ strong มากเลยนะครับ นี่แล้วนี่mechanic ใหม่ครับ ก็คือ Bonus Play Point ครับผม หรือก็คือเหมือนเหรียญใน Hearthstone นะครับ ผู้เล่นที่เริ่มหลังนะครับ สามารถที่จะได้ bonus Play Point แบบชั่วคราวได้ทุกเมื่อนะครับ โดยที่สามารถใช้ได้ 2 ครั้งต่อแมชนะครับ ครั้งแรกระหว่าง turn 1ถึง turn 5และครั้งที่ 2 turn 6เป็นต้นไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มหลังเหมือนคุณมีเหรียญ2อันนะครับ แต่ว่าอันหนึ่งคุณใช้ได้ turn 1ถึง turn 5อีกอันหนึ่งคุณใช้ได้ turn 6ขึ้นไปครับก็เป็น mechanic สำหรับว่าให้คนที่เริ่มหลังเนี่ย <coughs> ลดความเสียเปรียบของคนที่เริ่มหลังลงนะครับ หรือไม่เริ่มหลังอาจจะกลายเป็นเก่งไปเลยก็มีนะครับ โอเค แล้วก็มีการอัปเดต mechanic เก่า อันนี้เหมือนทบทวนนะ Evo นะครับ ถ้าเรา Evo follower ตัวนั้นจะได้บวก2บวก2นะครับ ถ้าเรา Super Evo follower ตัวนั้นจะได้บวก3บวก3ครับผม Evo Point และ Super Evo Point ของผู้เล่นทั้งสองฝั่งจะมีเท่ากันนะครับ ไม่เหมือน Shadowverse ภาคเก่าแล้วนะ ที่คนที่เริ่มหลังจะมี Evo Point มากกว่านะครับ คราวนี้มี 2 Evo Point มี 2 Super Evo Point ทั้งคู่นะครับครับผม โอเค อันนี้ไม่เหมือนภาคเก่านะ นี่มือเริ่มต้นครับ <coughs> การ์ดที่คุณจะมีเมื่อเริ่ม turn แรกครับ คุณจะมีการ์ด4ใบ ไม่เหมือน Shadowverse ภาคเก่าที่คุณจะมีการ์ด3ใบ ตอนเริ่มต้นนะครับ และใน turn แรกผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะจั่วการ์ด1ใบทั้งคู่นะครับ ไม่เหมือน Shadowverse ภาคเก่านะ Shadowverse ภาคเก่าก็คือผู้เล่นที่เริ่มหลังจะจั่วการ์ด2ใบใน turn แรกนะครับ เพราะฉะนั้นใน Shadowverse Worlds Beyond นะครับ <coughs> ผู้เล่นเริ่มมามีการ์ด4ใบทั้งคู่ และเริ่ม turn แรกจั่วการ์ด1ใบทั้งคู่นะครับ ไม่เหมือนภาคเก่านะครับผม Mechanic อันนี้ครับ อัปเดต mechanic ต่อไปก็คือ Crest ครับ Crest ก็คือเหมือน skill ที่ติด leader ครับนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่ Shadowverse ภาคเก่าแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่มี keyword จริงจังนะครับ ทีนี้เขาก็ตั้งชื่อ keyword ให้มันแล้วก็คือ Crest นะครับ แล้วก็ใน Shadowverse Worlds Beyond นะครับ Crest จะมีได้สูงสุด 5 อันเท่านั้นนะครับ 5 อันที่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเอา skin ติดหน้า leader ได้ไม่จำกัดเหมือน Shadowverse ภาคเก่าแล้วนะครับผม โอเค ก็เพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือก crest กันดีๆนะครับ ในการเล่นภาคใหม่เนาะมันจำกัดแล้วนะครับ ไม่เกิน 5 ครับผม <coughs> มี keyword เพิ่มเติมครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เป็นเอฟเฟกที่มีมาตั้งแต่ภาคเก่าแล้วแหละครับเพียงแต่ว่าเขาเอามันมาตั้งเป็น keyword ให้มันเรียกง่ายๆครับผม เช่น can be attack ครับ เขาตั้งเป็น keyword คือ intimidate ครับผม ก็คือไม่โดนโจมตีไม่ได้เนาะ follower ตัวนี้ กันเล็งครับที่ผมชอบเรียกว่ากันเล็งไม่สามารถถูกเล็งโดย effect ได้โดย ability ได้ เขาจะตั้งเป็น keyword ว่า aura ครับ และ <coughs> damage ที่ได้รับเป็น0 1ครั้ง ก่อนที่เอฟเฟกต์นี้จะหายไป เหมือน Divine Shield ใน Hearthstone นะครับ ซึ่งเขาก็จะตั้งเป็น keyword ว่า Barrier ครับผม นี่ เพราะฉะนั้นมี keyword ใหม่3อันอันนี้เนาะ ครับ <laughs> โอเค อัปเดต mechanic ของเกมก็ตามนี้ แล้วก็มีการแนะนำตัวละครนะ ตัวละครและคลาสต่างๆนะครับ นี่ Portal Craft ก็ตัวเป็นตัวที่เคยเปิดตัวมาแต่ก่อนแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่เหมือนเป็นตัวละครหลักของเกมนะ เหมือนเป็นนางเอกของเกมนะ ก็ตัวแรกก็คือ Dryzen นี่นะครับ เป็นตัวละคร Portal Craft นะครับ ตรงนี้ผมคงไม่พูดลงรายละเอียดมากนะครับ ก็ให้ดูเฉยๆ Forest Craft หรือ Elf นะครับ ก็เป็น Love Sign นะครับ ตัวละครชายตัวนี้ นะครับ Sword Craft นะครับ ก็คือ Marie Malis ตัวนี้นะครับครับผม Rune Craft นะครับ ตัวนี้นะครับคาริยูอิฮาร่านี่นะครับ เหมือนจะชื่อญี่ปุ่นอยู่ตัวเดียวเลยเนาะเออ Dragon Craft นะครับ ตัวนี้นะครับการลันนะครับ ลุงนะครับ <laughs> ทำไม Dragon Craft จะต้องได้ตัวอะไรลุงลุงมาตลอดเลย <laughs> Abyss Craft นะครับ Abyss Craft ก็คือเป็น Shadow ผสม แวมไพร์นะครับ ซึ่ง <coughs> Shadow กับแวมไพร์ไม่แยกกันแล้วนะครับ เอามารวมกันแล้วเป็น Abyss Craft นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับไดออนะครับ เหมือน Diablo เลยเนาะ <laughs> และสุดท้ายครับ Haven Craft ครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ Esperanza ครับผมโหดีไซน์สวยถูกใจมากตัวนี้ชอบมากครับ <coughs> โอเค นี่แล้วก็มีตัวละครใหม่ที่เหมือนเป็น คนที่คอยไกด์นำทางเรา ในการผจญภัยเล่นการ์ดครั้งนี้นะครับ ก็คือยูดี้นะครับ หรือว่าเหมือนชื่อภาษาญี่ปุ่นจะชื่อเอสนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครคล้ายๆตัวไพมอนนะครับในเกนชินครับผมเป็นเหมือนผู้ช่วยเราอะไรพวกนี้นะครับ นี่แล้วก็ ในการเล่นสู้กับบอทนะครับ เราสามารถที่จะกดขอคำแนะนำจากยูดี้ได้นะครับยูดี้ก็จะแนะนำให้ว่า ตอนนี้เราเล่น play อะไรดีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่า มันใช้ได้เฉพาะการเล่นกับบอทนะ <laughs> เล่นกับคนไม่ได้นะ เล่นกับคนใช้ไม่ได้นะครับ บางคนก็แซวว่า โอ้ซีนอนศาสตร์ไง <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็เรื่องนี้ครับ ก็คือ อันนี้เป็นกำหนดการการออกการ์ด นะครับ ซึ่ง เกมเปิด 17 มิถุนาใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากนั้นแค่ 1 เดือนครับ กลางเดือนกรกฎา จะมีการ์ดชุดใหม่ออกมาครับผม แล้วหลังจากนั้น อีกแค่ 1 เดือนหรือเดือนนิดๆเขาบอกว่าปลายเดือนสิงหาก็จะมีการ์ดชุดใหม่มาออกมาอีกเดือน แล้วก็หลังจากนั้นเว้นไป 2 เดือนครับ ก็จะเป็น การ์ดอีกชุดหนึ่งในเดือนตุลา และเว้นไปอีก 2 เดือนก็จะเป็นการ์ดอีกชุดหนึ่งในเดือนธันวาครับ เพราะฉะนั้นโหการ์ดจะออกถี่มากเลย เขาบอกว่าเพราะว่า ใน การออกการ์ดระลอกแรกเนี่ย card pool อาจจะไม่เยอะมากครับผม เพราะฉะนั้นก็เลย อยากจะรีบอัปเดตการ์ดเข้าไปหน่อย แล้วก็ค่อยๆเว้นห่างไปเป็น 2 เดือน แต่เขาก็บอกว่า <coughs> สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะ การ์ดอาจจะออกทุกๆ 2 เดือนนะครับ ซึ่ง ถือว่าถี่พอสมควร แต่ ก็ไม่มี mini expansion นะเนาะ ก็ไม่รู้แบบนี้ก็อาจจะโอเคก็ได้ ทุก 2 เดือน ทุก 2 เดือนมีชุดใหญ่อะไรประมาณนี้ก็น่าตื่นเต้นดี นะครับแหมทีมงานจะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องรอดูด้วยว่าการ์ดชุดหนึ่งมันมีกี่ใบเนาะ เพราะว่าอย่าง Shadowverse ภาคเก่าการ์ดชุดหนึ่ง90 กว่าใบ อันนี้จะออกได้ขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีเงาเงามานะครับว่า เราจะเห็น เราจะ expect อะไรได้บ้างในการ์ดชุดต่อๆไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็ น่าจะเป็นตัวฟิลีนอยู่แล้วนะครับของมังกร นะครับ ตัวนี้ก็พี่เจลาเบนนะครับ Omen of One นะครับโอ้ไฮแลนเดอร์มาอีกแล้วนะครับ ก็รอเล่นกันได้เลย ที่ artwork เต็มๆอันนี้ก็คือโจนนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นฟอร์เต้เนาะของมังกรนะครับ โจนนี่ฮาเวน นะครับ โอเค นี่แล้วมีอันนี้ด้วยครับ อันนี้ใจดีมากเลยนะ เขาจะ แจกการ์ด เอ้ยเขาจะแจกซองการ์ดให้ ทุกวันวันละซองครับผม ซึ่งไม่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณเข้าเกมมา เขาแจกให้หนึ่งซอง ดีมากๆนะครับ แต่คุณดองไม่ได้นะ คุณต้องเข้าเกมมาเปิดทุกวันนะครับ มันเป็น trick แหละในการที่ว่าให้เราเข้าเกมไปอะไรอย่างนี้เป็นนิสัยของเราอะไรประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไรแจกของฟรีกูเอา <laughs> นะครับ กูรับอะไรอย่างนี้ ไม่สามารถที่จะแบบดองไว้10ซองแล้วค่อยเปิดไม่ได้นะ ต้องเข้ามาเปิดทีละซองวันละซองนะครับ <coughs> แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ ซึ่ง เป็น สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ถูกใจนะรวมถึงผมด้วยนะ ก็คือเขาบอกว่า อย่างใน Shadowverse ภาคเก่าครับ เราสามารถย่อยการ์ดได้อิสระเลยใช่ไหมยกเว้นไอ้พวกการ์ดให้ยืมใช้อะไรประมาณนี้ที่ย่อยไม่ได้ แต่นอกนั้นก็คือเราย่อยการ์ดได้อิสระเลย ใน Shadowverse Worlds Beyond ถ้าคุณ มีการ์ด ยังไม่เกิน3 Copy นะครับ ก็คือไม่เกินที่ใส่ deck ได้อะ คุณจะย่อยการ์ดนั้นไม่ได้นะครับ โอ้โห โหดนะ อันนี้เขาให้เหตุผลว่าเพราะว่า เมื่อคุณมีการ์ดก็อยากจะให้เอามาลองเล่น ไม่ใช่ว่าเอามาย่อย <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าแบบ คือผมก็เข้าใจอ่ะ เนี่ยบางทีสำหรับสาย free to play อะไรพวกนี้ครับ ครับผมก็ มีวิธีหนึ่งที่คุณจะเอา deck meta มาเล่นได้ก็คือย่อยทุกอย่างที่เหลือให้หมด แล้วคุณก็craft deck meta deck เดียวอะไรพวกนี้แบบนั้นก็ทำได้ แต่พอระบบเป็นแบบเนี้ยแย่แหละ ทำไม่ได้แล้วครับผม มันจะกลายเป็นว่าสายฟรีอาจจะอยู่ยากขึ้นนะ <coughs> คือคนที่เติมเยอะแบบผมเนี่ยอาจจะไม่อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสายฟรีจะเริ่ม เซ็งๆแล้ว ก็ต้องรอดูว่าจะ work ไหมทำแบบนี้นะครับ ซึ่งการย่อยไม่ได้เนี่ยมันรวมถึง <laughs> การ์ดฟอยล์ด้วยนะ โอ้ <laughs> ก็ไม่รู้สินะ <laughs> แบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าอันนี้เรื่องดีครับผม ก็คือ เกมเปิดเนี่ย คุณทำ quest ฉลองเกมเปิดเนี่ย คุณจะได้การ์ด10ซอง และในการเปิดซองของเกม Shadowverse Worlds Beyond ครับ เปิดทุกๆ 10 ซอง จะการันตี Legendary 1 ใบ โอ้ very good <laughs> มากๆ นี่ดีมากนะครับ ครับผม เพราะว่า ใน Shadowverse ภาคเก่าเนี่ย ถึงแม้ว่า rate มันจะประมาณ 10%นั่นแหละครับ เปิด 10 ซองมันก็มักจะได้ Legendary แต่ว่าบางทีเวลาคุณเกลือคุณเกลือจริง ๆ นะ แอดงิกเนี่ย เคยมาแล้วนะครับ เปิด 60 ซองไม่มี Legend เลยอ่ะแบบแย่มาก เพราะฉะนั้นการมีการันตีแบบนี้ดี ดีอยู่ครับผม แต่การการันตี Legend แบบนี้ ไม่นับรวมกับพวก Daily Card Pack นะ การ์ด ซองการ์ดประจำวันไม่รวมนะก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ เมื่อเกมเปิดเมื่อคุณเข้าเกมแล้วทำ quest สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ พอทำ quest เสร็จคุณจะสามารถเลือก Pre-build deck ได้1 deck ครับผมก็ตามคลาสที่คุณชอบเลย ครับเป็น deck สำเร็จรูปนะเหมือน starter deck อะไรพวกเนี้ย ครับผมเลือกไปเล่นได้ หนึ่ง <coughs> deck นะครับ แล้วก็ เหมือน Shadowverse ภาคเก่าครับทำ quest ทำ mission อะไรไป คุณก็จะได้ตังค์ได้อะไรมาซื้อทองไปเรื่อยๆครับ มีที่ให้ฟาร์มทองสำหรับสายฟรีอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรมากในงาน Card Game Festival ที่ ญี่ปุ่นนะครับวันที่ 3-4 พฤษภาก็จะมีบูธของ Shadowverse Worlds Beyond ด้วยใครไปเที่ยวก็ไปดูได้ นะครับ ฮะมีงานเทศกาลศิลปะของไซเกมนะครับช่างเหอะอันนี้ นะครับ นี่ตอนนี้เขาบอกว่า เกม Shadowverse Worlds Beyond นะครับได้เปิดให้ pre-registration ไปแล้วนะครับ ครับผม ก็คือสมัครล่วงหน้านะสำหรับเกม Shadowverse Worlds Beyond นะครับซึ่งสมัครล่วงแล้วสมัครล่วงหน้าได้อะไรผมบอกก่อนว่าเกมลง แทบก็ทุกแพลตฟอร์มเหมือนภาคเก่านะ มีทั้ง iOS Android และ Steam นะครับอันนี้เป็นอะไรที่โล่งใจนิดนึงต่อเพราะว่าภาคเก่าอ่ะตอนแรกมันลงเฉพาะมือถือนะครับ Steam ตามมาทีหลังแต่นี่ลง Steam แต่แรกเลยก็ดีส่วนที่นี่ผมจะไม่พูดถึงมันนะครับ <laughs> แล้วก็ ในการ pre-register นะครับสมัครล่วงหน้านะครับ ก็จะมีรางวัลสำหรับการสมัครล่วงหน้าด้วยนะครับก็ตามนี้เลยถ้ามีคนสมัครล่วงหน้า 50,000 คนก็จะได้อันนี้และถ้าทะลุเป้า 300,000 คนนะครับก็จะได้12นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปช่วยกันสมัครล่วงหน้านะครับเพื่อเอาของฟรีนะครับ โอเค ไม่น่าจะมี อะไรแล้วอ๋อมีอันนี้นะครับ มันจะมีงาน Shadowverse Special Festival นะครับที่ญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับในวันที่23มีนาซึ่ง จะคือตอนนั้นเกมยังไม่ออกเนาะแต่ว่าจะเปิดให้ลองเล่นเกมกันนะครับ ก็ใครอยากจะลองก็ต้องไปญี่ปุ่นนะก็ไม่อะไรแต่ว่าประเด็นก็คือ ในวันที่22มีนาเขาจะ spoil การ์ดบางส่วนที่จะเปิดให้เล่นในวันที่23มีนานี้ด้วยนะครับ จะลงในเนี่ย จะลงในเว็บ ของ Shadowverse Worlds Beyond เนี่ยเพราะฉะนั้นพอการ์ดส่วนนั้น spoil มาเนี่ย ผมอาจ จะมารีวิวการ์ดกันสักหน่อยนะก็ต้องรอดูแล้วกันครับว่ามันจะ spoil กันกี่ใบเนาะครับผม <coughs> แล้วก็เขาก็ spoil การ์ดมาเหมือนจะ4ใบเนาะเป็น Legendary หมด นะครับ ก็ นี่เลย ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับผม เพราะว่าพูดไปบ้างแล้วใน live stream นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือ Legendary ทั้งหมดเนี่ย มีมังกร มี Shadow มี Portal เนาะ แล้วก็มี Neutral นะครับ ความเห็นโดยรวมก็คือ มันดีไซน์มาสำหรับ อุ้ยไอตัวออคิสไปไหนเนี่ย อ๋อนี่ การ์ดมันดีไซน์มาสำหรับ late game ซะเยอะเลยนะครับ ก็เพื่อที่จะชูเอฟเฟก เพื่อที่จะชู mechanic Super Evo ที่เขาจะชูลงกันในเกมภาคนี้ เนาะเพราะฉะนั้นการ์ดก็จะแบบไล่7ไล่8กันทั้งนั้นเลย อะไรพวกนี้ นะครับ ก็เลยคุยกันกับเพื่อนว่า เอ๊ะเกมมันจะแบบ กลายเป็นเกมช้าหรือเปล่า late game กันแทบทุกตาอะไรพวกนี้หรือเปล่า เออ ก็ไม่รู้สินะ บางทีช้าไปมันก็ไม่ดีนะ <laughs> อะไรพวกนี้ บางทีแบบใช้เวลาต่อเกมเยอะไปอะไรพวกเนี้ย กลายเป็นบางคนเบื่อได้ ยิ่ง Shadowverse ภาคเก่าเป็นเกมที่ speed ถือว่าสูงอะเมื่อเทียบกับเกมการ์ดอื่นๆ พอ ลด speed ของเกมลงอะไรพวกนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า fanbase จะว่ายังไง นะครับ อือฮึ ส่วนดีไซน์ของการ์ดผมว่าสวยดีนะ ผมว่าสวยทุกใบเลยนะครับ มีอิลูไม่ถูกใจ ขอบการ์ด <laughs> legend หน่อยแต่ผมว่าโอเคอะพอได้พอทน ครับผม แล้วก็เพื่อเฉลิมฉลอง Shadowverse Worlds Beyond ออกนะครับในปีแรก ก็จะมีงานแข่ง Shadowverse World Grand Prix ประจำปีนี้ด้วยนะครับ หลังจากเกมออกเนาะโดยที่รางวัลโคตรเยอะเลยนะครับ100 ล้านเยนนะครับ เออ คิดเป็นเงินไทย เขาคิดกันมาให้แล้วได้ประมาณ 22-23 ล้านบาทนะครับ ก็นั่นแหละครับ ใครโปโปหน่อยอะไรประมาณนี้ก็อ่ะ <laughs> อยากจะลอง <laughs> ล่ารางวัลดูก็ลองดูครับครับผม โอเค ก็คิดว่าคงประมาณนี้ พวกข่าว Shadowverse Evo ผมคงไม่พูดถึงแล้วกันนะ ครับ โอเค ก็ตามนี้ครับ คิดว่าคงประมาณนี้ครับกับข้อมูลของ Shadowverse Worlds Beyond ที่ <coughs> เปิดเผยออกมาในไลฟ์เมื่อเย็นที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ถือว่าข้อมูลเยอะมากเลย ก็ โดยรวมก็ถือว่าพอใจครับ มี release date มาชัดเจน เกมไม่ได้เลื่อนออกไปนานเกินไป คือตอนแรกผมนึกว่าแบบโอ้เมษานี้เลยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าไม่ใช่นะครับ มิถุนาก็อ้าวไม่เป็นไร อีก 3 เดือนก็มี release date ชัดเจน แล้วก็ตัวเกมดูโอเคนะครับสำหรับผม เออดูน่าลองน่าเล่นครับ ก็ คงรอเล่นนะครับครับผมก็รอดูกันละกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าเนาะโอเคทั้งนั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ